เดินด้วย เห็นชัดด้วย
<laughs> ตัน ฆาตกรหรือเปล่า
ยัง แต่หัวใจเต้น นิดนิดตัวแรกตัวแรก ตัวแรกตัวแรก
แท็บบอก
โอ้ชิตโอ้ my god
ร้องเดี๋ยว
โอ้ my god
แรกหนีได้อยู่ ไม่โหดขนาดนั้น
เออไม่ใช่ตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรก
อ๋อ เร่งมือหน่อยนะครับ เร่งมือหน่อยนะครับ
ถึงพอดี
โดนแขวนไปอีกแล้ว มันเฝ้าไหม
โดนอีกแหละ ไม่เฝ้า เดินไปไหนไม่รู้โบเป๋
วางแท็บ
หายวับแล้ว
ทำไม พาแมวใหม่เข้าบ้าน คงไม่ได้แล้วนะ เขาชอบใจกูปามีดใส่กูโดน
ไม่ได้ปามีดมันปาควันอะไรก็ไม่รู้มาแล้ว โอ้ my god
ตัวแรกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รีบไปฮิวตัวเองแล้วกลับมาช่วยกูเดี๋ยวนี้ อาเวล แซลมอนอารัว
โอ้ไม่ได้ ไม่น่าได้
ชื่อ ต้องบอกว่าน้องมาเวล น้องอารัว น้องแซลมอน นอนก็ได้ ขอบคุณเพื่อน
โอ้ยทำไมกูไม่เห็นเพื่อนอีกคนนึงเลยอ่ะ เพื่อนอีกคนนึงออกไปเหรอ
เฮ้ย เอาวิว ทาสแมว เพื่อนไปช่วยมึงยัง
กำลังมาจะถึงแล้ว ไม่อีกคนนึงไปไหนทำไมกูมองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน หรือว่าเราตอนนี้เรามีแค่แค่สามคนเหรอเพื่อนหลุดเหรอ
เออเพื่อนปั่นไฟอยู่
เออแต่ก็ทำงานอยู่นะเฮ้ยแต่ก็ปั่นไฟอยู่นะ
ใครโดนแขวน ใครโดนแขวนอ่ะ
ไม่ได้วะ ช่วยได้กูช่วยได้กูช่วยได้ ตอนแรกกูนึกว่ามันล่าล่ากู เพราะเสียงหัวใจ เพื่อนหลุดเหรอ ทำไมเพื่อนยืนนิ่ง
เป็นไปได้
เพื่อนหลุดปะวะทำไม
ใช่ไหม
กูฮิวให้แล้วเรียบร้อย น่าจะหลุดปะวะ เออหลุดว่ะ เพื่อนต้องแขวนชั้นใต้ดินน่ะ ขึ้นมาแล้วกุ้ง ตรงมา กูมึงลงไปช่วยเพื่อนเลยมันมาหากู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมันเดินไวจังวะ
เดินหาช่องใต้ดินอยู่
อีกแล้ว
ช่องใต้ดินมันลงตรงไหน เดี๋ยวเลย
บ้าเข้าตู้ไปทำบ้าอะไรเนี่ย
เอาเจอแล้ว ตายไหม
ตายยังไม่ตาย
ยืนเฝ้าเหรอ
เร็ว อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยยาหมด
มันไล่กูมันไล่กู
กุ้งใครเปิดประตูบ้าน
ไม่รู้ เอางี้กูมาแถวนี้
มึงนี่นะ
นี่
ที่มันมาหากูอีกแล้วเปล่า
เจอเอาอะไรมันไปไหน
ไปไหน
ไปไหน มันไปไหนแล้ว
มันไปไล่เพื่อนแล้ว ล่าเพื่อนแล้ว ไปโดนแย่ กูโดนกันเป็นว่าเล่นเลย
ได้ได้ได้ ไปไอ้นี่เหรอ
เพื่อนไหม เพื่อนไหม
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอุ้มอยู่
อุ้ยเพื่อนนี่หว่าอุ้มเพื่อนแขวนแล้วด้วย
เพื่อนอยู่ โอ้ยโทษที
กูต้องเปลี่ยนที่ก่อนวะกูไม่ต้องกลับมา
เฮ้ยเชื่อกูดิ
ต้องกลับมาอุ้ม ไปสิกุ้ง ไปตีเพื่อนที่หลุดเว้ย มาไปตีเพื่อนที่หลุดเว้ย ก่อนนะ
หนีก่อนเปล่า มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ตายแล้ว
เอามาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน
เจมันปลาอยู่
มาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน เอาเพื่อนเราโดนแขวนตายเลยเหรอ
รอบนี้น่าจะตุย
ไอตัวเมื่อกี้ต้องตายดิ
อ่าตัวหลุดเหรอเออตายเลยเพราะว่าโดนแขวนรอบสองแล้ว
มันไม่หิวเหรอ
เออทำไมมันไม่อุ้มวะ
อ๋ออุ้มแล้ว
ไอ้อุ้มอยู่อุ้มอยู่ แต่ไม่รู้รอบนี้อาจจะตายเลยหรือเปล่าไม่รู้ว่า
เออดิ
รอบสองแล้ว
นะอื้อหือเครื่องปั่นไฟ
เหลือยังเยอะ
เพื่อนตาย
คนวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนล่ะ มึงเห็นกูเหรอ
งอน น้องงอนอ่ะ
ไปเลย ตาลายเหรอ
แต่ตัวใหม่เข้ามางอนกู
ตลก
เรียกก็ไม่มา
ฆาตกรไปเมื่อกี้ มึงอยู่ไหน
ระเบิดเมื่อกี้
กูกำลังไปหา
ฆาตกรอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านตรงหลังใหญ่
มันจะมาแล้ว มันจะรู้ตัว ว้าว my god
จุกไว้จุกไว้
ก็มาได้ เอากูไม่เจอแล้ว
จุกไว้จุกไว้นะ
ก่อนอยู่ข้างบน
มึงเจอกูยัง
เจอกูว่ามันไปแล้ว
โอ้ยชีต
หามึงหรือ
เออ ไอโอ
นี่นี่ ตามเจอปะ
โอ้เจอสิ ตามทันได้ยังไง มันตามทันได้ยังไง อ้าวน้องไอซ์มาจะได้ตอนจะเลิก
<laughs> ทำไมเพิ่งมา
ตายแล้วนะมึงหาหลุมรอเลย
อะไรวะ แต่เล่นมายังไม่เจอหลุมเลยกู
เฮ้ยอย่าหา
ฉันได้หาหลุมวะ
ไปไหนมาไอ้มึงไปไหนมา
ไอ้ไปไหนมาไอ้เพิ่งมาดู
โดนตอนไหนอะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่ไหน
ถ่ายรูปใคร
ถ่ายรูปอะไร อะไรยังไง